สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันด้วยนะครับผมคลิปนี้ผมก็จะมารีวิว MSN ในตำนานนะครับผมหรือสามประสานของบาร์เซโลนานั่นเองนะฮะ ก็จะมี M คือลีโอเนลเมสซี่ครับผม นี่ลีโอเนลเมสซี่ S คือหลุยส์ซัวเรสครับ N คือเนย์มาร์จูเนียร์นั่นเองครับ โอ้โห สามประสานตึงๆเลยครับผมกับการ์ดสุดพิเศษของเขา แต่ต้องขอบอกในที่นี้ก่อนนะครับว่า ถ้าใครไม่ได้มีเหมือนผมอ่ะ ก็สามารถเล่นการ์ด standard การ์ดที่ว่าสามารถซื้อได้ธรรมดามาลองเล่นกันได้นะครับ บอกเลยว่าสนุกมากๆ MSN ในตำนาน เดี๋ยวผมจะเปิด stat ให้แต่ละคนดูเลยนะครับว่าเมสซี่ซัวเรสเนย์มาร์นี่อัพยังไงผมบอกก่อนเลยนะครับว่า สาม ตัวนี้ผมอัพเองนะครับ เน้นเน้นอัพเองเพราะอยากได้ไส้ในอยากตามที่ต้องการ อืม นี่ครับเมสซี่เริ่มจากเมสซี่ก่อนเลยครับ อัพ สี่ หนึ่ง สิบสอง สิบเอ็ด แปด นะครับผมจะได้ค่า overall ตันที่ หนึ่งร้อยหก นะครับ เดี๋ยวเราไปดูไส้ข้างนอกดีกว่า อ่าถ้าอัพตามผมนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม โอ้โห การเลี้ยงบอลก็ยังดีนะครับ จบสกอร์ได้ มงได้ ลูกโค้งก็ดีครับ แต่จุดเด่นไม่ใช่ตรงนั้น จุดเด่นคือ speed กับ speed ต้นครับทุกคนดู หนึ่งร้อยสี่ ครับ โอ้โห ออกตัวยังกับจรวด ส่วนซัวเรสนะครับผมซัวเรสก็อัพเองนะครับ อ่าซัวเรสอัพเองซัวเรสนี่จะตันหนึ่งร้อยเอ้ยไม่ใช่ตันหนึ่งร้อยสิ ตัน เก้าสิบเจ็ด นะครับ แต่ผมอัพเองเป็นตันได้แค่ เก้าสิบหก ดูเกมรุกนะครับผม เกมรุกก็ เก้าสิบ นะครับ จบสกอร์ เก้าสิบห้า ลูกโค้ง แปดสิบแปด มีลูกโค้งนะครับ ฟรีคิกก็ยิงได้ แต่ heading ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ speed ก็จะดูก็จะดูแบบพอพอเล่นได้อยู่นะครับ เพราะว่าเขาเป็นสไตล์ deep lying forward ด้วยนะ เน้นยิงไกลเอาละกัน แต่ kicking power ก็ไม่ได้เยอะครับ แปดสิบสี่ ความแข็งนี่ดิครับ แข็งนะครับผม แปดสิบหก แล้วก็balance แปดสิบหก เหมือนกันครับ เนย์มาร์จูเนียร์ครับผม มาต่อที่เนย์มาร์จูเนียร์ดูการอัพเบื้องต้นครับ โอ้โห อันนี้ให้ดูไส้ข้างในก่อนเอให้ดูไส้ข้างในก่อน นี่นะครับ จะได้เป็นประมาณนี้นะครับ เลี้ยงบอลก็ดีวิ่งก็เร็วทั้งคู่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูการอัพหลุยส์ซัวเรสนะครับ การอัพหลุยส์ซัวเรสนะครับ เป็น สิบสอง แปด หก หก นะครับ สามารถไปอัพตามกันได้นะครับ ส่วนเนย์มาร์นะครับ อ่า เนย์มาร์ เนย์มาร์การอัพก็จะเป็น สาม แปด สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ นี่ สามารถไปอัพตามได้นะครับผมอ๋อแต่ก่อนอื่นไปจากคลิปที่แล้วนะครับ จากคลิปเดวิดเบคแฮมมีคนถามว่า พี่อัพเบคแฮมร้อยสามยังไง นี่ครับ ดูการอัพของผมเลย อัพเบคแฮมร้อยสามล่างแมนยูนะครับผมล่างแมนยูหนึ่งร้อยสามนะครับสี่ หก สิบเอ็ด แปด สิบสอง หนึ่งนะครับ แต้มมันเกินมันหนึ่งนะครับ มันเหลือหนึ่งมันเหลือหนึ่งเลยอัพใส่กระโดดไปเลย โอเค เมสซี่นะครับ นี่เมสซี่จะเป็นร่างที่ร่างเด็กครับร่างจูบรองเท้าผิวผิวผิวไหวร่างนี้ยังจี๊ดยังสดอยู่นะครับ เป็นร่าง roaming flank นะครับผม ซัวเรสจะเป็นร่าง deep lying forward นะครับ เป็นกองหน้าต่ำครับไม่ใช่กองหน้าต่ำกองหน้าที่มาเล่น ลงลงลงมาต่ำเกินไปลงมาเล่นช่วยเกมรับอะไรประมาณนี้ครับนี่มาจะเป็น Creative Playmaker ปะ อ่าใช่ด้วย Playmaker ครับ บอกเลยว่าสามภาษานี้สดแน่ๆผมว่าเพราะว่าในชีวิตจริงอ่ะเขาสดมากครับในยุคที่เขาอยู่ด้วยกันสดจี๊ดคม ใครมาเจอก็ต้องกลัวครับ แต่ว่ามาถึงยุคปัจจุบันแล้วสามภาษานี้ยังเล่นได้อยู่ไหมเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าครับไป มีเอ็มบัปเบ้มีฮาแลนด์นะครับผมสองดาวรุ่งนะครับมีฟลันตอสครับ จูดเบลลิงแฮมบาราโดน่าโจชัวคิมมิดลูดิเกอร์ เอาเปลี่ยนมาโอซิมเฮนลงครับผม แล้วก็ซาลิบาคอสตากูต้ามาติมาปามาเว้ยประตูเป็นมาติเนียนะครับผมส่วนแบ็คขวาเราไม่รู้นะเขาชื่ออะไร มีโอโมมาด้วยว่ะเป็นแป้งเลยคาร์ลอสก็มาว่ะ คาร์ลอสล่างอ่ะอาเจน โอ้โหทีมเขาถือว่าตึงๆนะครับผมเอาลีโอเนลเมสซี่ลงไปกองหน้าคู่กับโอซิมเฮนนะครับแต่เราจะไม่หวาดหวั่นครับเพราะเราคือสามประสาน MSN เนย์มาร์ ลุยส์ซัวเรสเมสซี่ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าสามคนนี้จะได้แอสซิสต์หรือจะได้ประตูหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปดูกันในเกม กดเลย
Las condiciones perfectas
ให้กับมาเกมาเกพ ลิก พลิกครึ่ง
para jugar al fútbol.
จ่ายมาโอ้โห
Lógicamente, eso también ayudó a que viniera muchísimo público al estadio, que está casi colmado para vivir, sentir y disfrutar este apasionante encuentro.
เหมือน ส่งให้กับบาราโดน่า ครับเอาละเมสซี่จะจ่ายให้โอมซิงนะครับ ติดอัลเบิร์ตเฟเล่นะครับปึ๊บ เมสซี่วิ่งวิ่งแล้วครับวิ่ง แล้วครับจังหวะนี้
Uno de los estadios más reconocibles del fútbol por estas tierras.
เมสซี่วิ่งเมสซี่ยังกะโลเมส ซี่เมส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 ซี่ เมสซี่
Una fiesta de color y fútbol
เมสซี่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 ซี่ซี่ซี่
nos espera. Para los que recién se suman, la pelota ya está en movimiento.
วิ่งมาวิ่งมาแล้วก็หลอดม่วงม่วงติดเท้าลูดิเกอร์นะครับ
Barcelona frente a Alemania.
คึงตั้งนาน เมสซี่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 ฮึบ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 โอ้โห
Messi.
ยังยังยังพิ้วอยู่ครับยังพิ้วอยู่
Excelente control de la pelota.
พิ้วไหวดังสายลม
Estuvo firme, sólida la defensa.
เล่นนี้ ก็ฟอร์มชีวิตจริงโซเลส
Pero ojo, que este es bravo, ¿eh?
ทำชิงกับเมสซี่ เมส ซี่จ่ายให้กับฟารัน
Le gusta encarar.
จ่ายกับกลางครับโรนัลโญ
La tiene Messi. ¡Qué buena pelota le pusieron!
เนมา เนมาเนมาเนมา เนมาเนมา โอ้ย speed
Ronaldinho. ¡Qué bien lo vio!
speed ถือว่าดีครับ
¡Atención!
speed ถือว่าดีแต่เขา ปิดสองตัวเลยฮะ
Linda chance de gol, puede ser.
ปึ๊บ เนมา วิ่ง
Sacan el balón y respiran por el momento.
เนมาวิ่งนั่น แหละ เนมาวิ่งมาแล้วก็ตักให้กับเซลซัว ไม่ใช่ซัวเรสครับเป็นเรดิ โอเอ้ยลีโอเนลเมสซี่นะครับผมโอ้
Linda pelota, qué bien lo vio.
โหหนึ่งประตู
Qué lindo se encara arriba el cabezazo.
ต่อศูนย์จากการโคครับ เอาละเอาละสามภาษานี้ได้ทั้ง
Gol, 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 gol.
แอสซิสต์ได้ทั้งประตูครับผมเนมาแอสซิสต์ให้กับ ลีโอเนลเมสซี่นะครับ
¡Gol!
¡Gol del Barcelona!
ผมบอกว่าเมสซี่ร่างนี้เป็นร่างหม่งก็หม่งได้จริงครับ
Consiguen abrir el partido con un gol extraordinario.
เมสซี่ เมสซี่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 เอาจ่ายผิดเมสซี่
Tenía mucho defensor encima, no le importó. Pura destreza y luego definió magnífico.
เอ้ย
Messi es un jugador muy complicado de marcar.
แล้วต
Los defensores intentaron desestabilizarlo,
บกลับมา วิ่งครับเจ้าชายหมาป่าวิ่งนะครับ
pero no pudieron evitar que rematara.
ซัวเรสซัวเรสอยู่ข้างในแล้วก็หม่งลูกนี้โอ้โห
Se reanuda el encuentro.
บอลกระเด้งพื้นนะครับผมแต่องศาผิดไปหน่อย
Estamos uno a cero.
ครับ
Son los dueños del partido.
เกียบเข้านะครับผมเกียบเข้าดูห
Que mantener la concentración para sostener la ventaja.
ม่งโอ้โห หม่งกระดอนพื้นอย่างสวยครับ บอกเลยว่ามาร์ติเนสเมื่อกี้ยังมีเหวอครับ มาเกเรเล่มาเกเรเล่ ปาดมาอย่างนี้ปาดมาอย่างนี้อาเบิร์ตเฟเรยัง บล็อกไว้ได้อยู่ครับ
La abre al sector izquierdo, buen pase.
เจ้าชายมาป่าใจมา
Corte crucial para salvar al equipo.
เฮ้ยถึงเมสซี่ป่ะถึงป่ะเกือบถึงเกือบถึงเกือบถึง
Suárez. Traba limpio con el cuerpo y le gana la pelota.
เอ้า จ่ายไว้ไปหน่อยนะครับเนย์มาร์ ต้องหม่งได้แล้ว
Abre muy bien la defensa con este pase.
แล้วก็ให้เนย์มาร์
Uy, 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 menos mal que estaba ahí.
โอ้โหเนย์มาร์ จะหยุดทำไม
Ay, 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 ay. Interceptaron justo ese pase al hueco.
No fue el mejor de los pases, pero es una excelente manera de romper a la defensa por el medio.
สวยเลยมาฟึบ อุ้ยจ่ายเกือบ เกือบผ่านนะครับผม เริ่ม แผ่วละ เริ่มแผ่วละ
Llega justo para interceptar.
เขาเริ่มบุกรัวๆละโอซิมเฮนโอซิมเฮน
Sí, excelente anticipo.
Vio el desmarque, atención.
แต่ป่าติดอาเบิร์ตเฟเรนะครับผม
Pase al hueco.
พอเปลี่ยนสีเสื้อเป็นบาร์เซโลนาเก่งมากเลย
Gran pase, le puede pegar. Balón largo hacia adelante.
เฟเรเอ้าพึ่งชมแมบแมบแมบเอไอล้วนแล้วเอา
Abre la defensa con un pase entre líneas.
วิ่งครับวิ่งครับวิ่งกันครับวิ่งกันนะ ครับฟินิกลาม
No, así no, demasiado largo el pase.
วิ่งฉีกมาแล้ว โหคอสตากูต้า
Buena chance para la contra.
ยืนปิดไว้อยู่ครับ เอาฟินิกลามแล้ว ก็เราก็ปิดเหมือนกันครับ
Lam buscó profundo al delantero, pero le cortaron el pase.
El pase era malo y no llega a destino.
นี่มา
Y se la termina regalando al contrario.
โอ้คนนี้ขวาขายาว
Un error de cálculo.
อ่ะ
Busca al delantero.
เอาละครับ
A ver si lo encuentra.
จะติดโอซิเมนฝั่งเขาครับ กลับมาเมส ซี่
La recupera rápido. Así es como se tiene que hacer. Ahí va.
เอาละครับจังหวะนี้ เขาเล่นพลาดครับโอ้โห
Abre el juego hacia la derecha.
จบครึ่งแรกกับสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์จากลีโอเนลเมสซี่นะครับ ผม
Mira el reloj y marca.
ตอนนี้การครองบอลเราเป็นหกสิบเอ็ดครับ
¿Qué marca, amigos del fútbol?
ยิงประตูไปสาม
Que se ha terminado la primera mitad.
ลูกเข้ากรอบสองลูกนะครับ
Ambos equipos se retiran al vestuario.
เอาเรื่องจะจัดครับเอาเรื่องจะจัดครึ่งแรกเอาเรื่องจะ
Irse al descanso ganando siempre es importante, pero la diferencia
จัด ดูดิ เปลี่ยนสำรองเป็นอะไรเอาอะไรเอาอะไรลงดีวะ
sigue siendo mínima.
Un buen primer tiempo, jugaron mejor, se pusieron en ventaja.
นี่เป็น คลาสสิก number ten ใช่ปะ
Es cierto que la diferencia es así, mínima,
คลาสสิก number ten เราเอาใครไปลงดี นะ
pero no deja de ser importante.
นี่แล้วกันเอาเบเนโดซีวามาลงแทน
La diferencia solamente es de un gol.
ฟรันสตอร์นะครับ
Esperemos que el segundo tiempo traiga más emociones.
มาครับผมเริ่มครึ่งหลังครับ เอาละ สงสัยจ่ายแรงว่ะ ลูกสูตรป่ะนี่ เอ้า
Comenzamos a vivir los segundos cuarenta y cinco minutos.
นี่มา ฮึบอืมไม่ผิว
El Barcelona está ganando por la mínima diferencia.
เอาละหลังหลุดโล่งเลย
La juega profunda.
ระนาบ
A ver esta.
ยกมาอย่างนี้พลาดครับ ผม
Si meten una buena contra puede terminar en gol.
คาร์ลอส โยนมาให้กับเมสซี่เมสซี่มงไปแล้วครับ
Qué bien leyó el pase. Corte providencial.
วิ่งครับเนมาวิ่งครับโดเรนโยไม่นะ จ่ายไม่ถึงครับ
Y arranca la contra.
ฟินิกรามยังตามเก็บบอลได้ครับสิบาจ่ายมา
Estaban totalmente entregados.
มาเกเล่
De milagro se acaban de salvar.
Importantísima la entrada de ese jugador, decisiva.
เอาคาร์ลอส บล็อกไว้ได้ ครับ
Tenían todo en contra, estaban mal parados y en inferioridad numérica.
มาแล้วครับ ไม่ถึงซาลิบาขา ยาวซะงั้น
Los salvó de la catástrofe.
El pase no prospera.
เฟเล่เรายังตามเก็บบอลได้ครับพิเคเวอร์โยนให้กับเนมาทำชิ่งวิ่งแล้วครับเนมาตอนนี้ไอ้ยะ
Están imprecisos hoy. Beckenbauer.
ไอ้ยะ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  ยะเนมาเน
Siempre está bien ubicado para recibir.
มาเนมาไม่นะ
A ver si la aguanta.
โดนจิ้มบอลซะงั้นครับเมื่อกี้ เป็นลูกออกจากฝ่ายตรงข้ามครับ
Despeja el peligro, al menos por ahora.
ฮันน่า fake shot ก่อนนี่มามา อุ้ยพี่บอลจะสวยแล้วเอาครับ ยังกดดันได้อยู่ครับตอนนี้ เล่นลูกทุ่มครับผม
La pelota salió y es saque lateral.
ฮึบ มาสเต็ปเดิม กระชากมาอุ้ยความเร็วความเร็วความพิ้วแล้วก็ออกไหมออกครับผม คาร์ลอส double touch โอ้ยฟรีแฟบเอ้าจานเฮ้ยฟาวดิ
Se reanuda el juego desde el lateral.
โอ้ไม่ฟาวได้ไงวะ จาน
Ahí la tiene, puede venir el gol.
ใช่ครับโดรันโยเลยครับม งกันครับโดรันโย
Esto es saque de banda.
ซัวเรสจากกับเมสซี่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 วิ่งมาแล้วก็ยิงลูกนี้ครับ
Chocan de nuevo contra la defensa.
เข้าไปแล้วครับผมสองประตูต่อศูนย์จาก
Segura hacia atrás y vuelve a empezar.
ลีโอเนลเมสซี่นะครับผม assist ของหลุยส์ซัวถังเอ้ยห
Ahí va, oportunidad de gol.
ลุยส์ซัวเรส จูบรองเท้าแล้วเรียกเพื่อนมาดีใจด้วยครับ
¡Golazo! ¡Qué golazo
โอ้โห สองลูกไปแล้วครับเลดิโอเมสซี่เอ้ยลีโอเนลเมสซี่เอ้ยถูกแล้ว
de Messi! Señoras, señores, amigos del fútbol,
จะกดแฮตทริกได้หรือเปล่านั้นเดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อครับ
ampliaron la ventaja dos.
Esos disparos son una pesadilla para los arqueros.
ส่งมา
Estaba muy tapado
ไงโมดิกมอง เพื่อนละเอามาดา
y no pudo reaccionar a tiempo para evitar el gol.
น่าโล่งๆไหม เหรอ
Se estira la diferencia, dos a cero es el marcador.
วิ่งคนเดียวไม่เหงาเหรอ
El uno a cero es una diferencia pobre.
เข้าใจบอลในแปลกกันนะครับซัวเรส
El segundo gol les dio muchísima confianza.
ซิมวา เนมา อายายา
Busca habilitar, a ver si lo aprovechan. Abre el juego por la izquierda.
ตักมาเฮ้ยเฮ้ยเฟเลย
Presionan y ya la ganan de nuevo. Miren qué clarito está parado el equipo. Los delanteros están plantados bien arriba y no bajan a dar una mano en la recuperación.
วิ่ง ครับมาเก อ้าวเดี๋ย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 ว เดี๋ยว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 พลิกพลิกพลิก พลิกพลิกก็ตักมาครับ
Sí, y hay mucha más presión de los volantes y los defensores.
ตัวเลสเรียบร้อยครับผมโอ้โห
Quieren recuperar rápido la pelota. Es evidente que están apostando a
สามประสานจริงๆครับผมตอนนี้ซัวเรสทำประตูไปอีกหนึ่งประตูครับเป็นสามประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหเดือดจริงๆเดือดจริงๆสามประสานนี้
Ahí está el cabezazo. Otro más, Iván, impresionante.
เมื่อกี้เลสชิปมาแล้วก็ให้กับโอ้โหซัวเรสหม่งจดจ่อเลยครับ
Partido recontra liquidado. Distancia de tres goles en el marcador.
มาร์ติเนสหมดสิทธิ์เซฟเลยครับฝั่งตรงข้ามจะออกไหมครับตอนนี้สามศูนย์แล้ว
Terminaron mareando a la defensa Con esa sucesión de pases.
โอ้จึ๊บ
El juego vistoso nunca, pero nunca pasa de moda.
เทคตัวสูงเลยนะครับ กองหลังยังคาดเดาไม่ ออก โอ้โหตอนนี้
Fue, es y será la forma más efectiva de conseguir buenos resultados.
กดออกเรียบร้อยครับทุกคน กดออกใช่หรือไม่กดออกใช่หรือไม่ เรียบร้อยครับทุกคนโอ้โหได้ achievement ด้วยตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามถึงกับกดออกครับ ดิวิชั่นสองด้วยนะ เอาว่ะเอาว่ะ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับ MSN ครับผมเนย์มาร์ซัวเรสเมสซี่ แอบนึกชื่อเกิดไม่ออกโอ้โห เมสซี่เราก็ตึงครับเนย์มาร์เราก็แบบดึงจังหวะได้ดีจัดพยายามสร้างสรรค์เกมซัวเรสเราก็จบสกอร์คมนะครับไม่ธรรมดาคนนี้ถึงจะช้าถึงจะลงต่ำแต่ก็หวังผลได้โอ้ สามสามบอกเลยว่าเล่นดุมากครับเล่นเดือดมากสนุก ถ้าถ้าใครไม่ได้มีแบบ เมสซี่ epic นะครับผม เนย์มาร์ epic เนาะเรียกว่าการ์ด epic เนาะหรือว่าซัวเรสร่างอ่าร่างแยกนะร่างแรกนะครับผมสามารถ ไปแลกมาได้นะสามารถแลกมาได้ อ่าซัวเรสร่างนี้ยังไม่หมดส่วนเมสซี่กับเนย์มาร์ถ้าใครไม่มีร่างเหมือนผมนะครับผมสามารถไปซื้อร่างธรรมดามาเล่นได้ครับถือว่าสนุกสามภาษานี้สนุกครับ สนุกมาก บอกเลยว่าเร็วคมพิ้วสร้างสรรค์เกมดีจัดสามคนนี้เหมือนเหมือน เขาเล่นแค่สามคนจริงๆอะนะ ในเกมมันเล่นสิบเอ็ดคนแต่จริงๆเล่นแค่แค่สามครับที่เหลือก็แค่เป็นตัวประกอบมันประกอบฉากเฉย <laughs> โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปนะครับผมอาจจะมีวันที่ไม่ได้ลงบ้างนะครับแต่พยายามลงทุกวันนะพอดีว่ากลับมาจากงานแล้วน็อกหลับน็อกหลับเลย โอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับสวัสดีครับ